สวัสดีครับพี่น้องช่องบ่าวอีสาน แชนแนล ที่เคารพรักฮักแพงทุกทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับพ่อก็สิมาเว้าในเรื่องราวของตู้ซับ ก็เนื่องด้วยมีพี่น้องท่านหนึ่งเพิ่นได้สอบถามกับผมเข้ามานะครับ ว่าสำหรับมือใหม่นั่นนะครับตู้ซับเบสสูตรใดนะครับเป็นตู้ที่เหมาะสมที่จะเรียนมากที่สุดนะครับ สำหรับตู้ซับเบสนะครับก็ถือว่า มีอยู่นำกันสามประเภทนะครับในเมืองไทยเฮา ก็มีตู้เปิดตู้ปิดแล้วก็ตู้แบนพาดนะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับที่จะหัดเล่นเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สำหรับตู้สูตรใดที่เหมาะสมกับท่านนะครับ กับผมก็ตอบได้เลยว่าเหมาะสมทุกสูตรนะครับเหมาะสมทุกสูตรทุกประเภทกันเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องเฮานะครับ ว่าพี่น้องจะมักนำเสียงของตู้ซับเบสแบบใดนะครับ สำหรับตู้ซับเบสเฮาก็แยกน้ำเสียงออกเป็นสามประเภทคือกันนะครับตามประเภทของตู้ซับเบสนั่นแหละพี่น้องนะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับก็คือตู้ประเภทเปิดนะครับ อ่าอย่างเช่นตู้เจบินนะครับ ตู้ มาตินนะครับตู้บีพันนะครับนี่คือตู้ประเภทเปิดนะครับ แล้วก็น้ำเสียงเพิ่นก็จะออกไปในแนว นุ่มลึกนะครับนุ่มลึกแน่นนะครับ สำหรับพี่น้องมัก แนะนำเสียงโทนแบบนี้นะครับพี่น้องก็เลือกตู้ประเภทเปิดนะครับ ประเภทที่สองนะครับ นั่นคือตู้ประเภทปิดนะครับ สำหรับตู้ประเภทปิดก็ยกตัวอย่างเช่นตู้เทอร์โบ ผีเสื้อกระแทกหลัง ตู้แผ่นดินไหวนะครับหรือว่าตู้ หรือว่าตู้บีวีนะครับ สำหรับตู้ประเภทนี้นะครับก็จะออกไปแนวน้ำเสียงที่น้ำเสียงกระแทกนะครับกระแทกกระทั่นนะครับหนักแน่นนะครับ สำหรับพี่น้องที่มักน้ำเสียงโทนแบบนี้นะครับพี่น้องก็เลือกตู้ประเภทปิดนะครับ แล้วประเภทที่สามนะครับประเภทที่สามนั่นก็คือตู้แบนพาดนะครับ สำหรับตู้แบนพาดนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นตู้ เอพอนนะครับ ตู้ออเดอร์หกและก็ตู้ ดับเบิล นะครับ ซึ่งตู้ในประเภทนี้นะครับก็จะโทษน้ำเสียงออก หนักแน่นและก็นุ่มลึกอยู่ในตู้สูตรเดียวกันนะครับซึ่ง ตู้ประเภทแบนพาดนะครับคือร่วมเอาคอดีของตู้ปิดและตู้เปิดนะครับมาร่วมกันนะครับซึ่งจะได้น้ำเสียงที่ออกหนักแน่นและก็นุ่มลึกอยู่ในตู้สูตรเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นประเภทตู้ที่มีการออกแบบการผลิตหลายที่สุดนะครับในบรรดาตู้ทั้งสามประเภทนะครับ ครับสำหรับพี่น้องที่เขามาชมคลิปวิดีโอนะครับแล้วก็เป็นมือใหม่ที่กำลัง จะหัดเล่นเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับบ่รู้ว่าสิเอาตู้สูตรใดดีนะครับ เอาพี่น้องเบิ่งในคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับกับผมก็ได้เพียงการแนะนำนะครับให้พี่น้องได้ ไปรู้จักกับตู้ประเภทนั้นประเภทนี้นะครับเพื่อพี่น้องจะได้รู้แนะนำเสียงของตู้แต่ละประเภทนะครับเพื่อที่จะได้เรียก ในการนำมาใช้งานนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับกับผมก็มีมาฝากตอนเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นแนวใดนั้นจังมาพ้อกันใหม่นะครับสำหรับสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ